สวัสดีครับ พบกับครูแอ้มนะครับ ก็การเรียนมันต้องเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทางนะครับที่นักเรียนจะติดต่อและรับชมในการเรียนแบบวิดีโอ on demand นั้นนะครับ นักเรียนก็ติดตามได้ใน YouTube เพจครูแอ้ม นะครับ หรือจะอีกช่องทางนะครับ ก็เป็นทาง YouTube เหมือนกันก็คือ YouTube ของคลังสื่อโรงเรียนวัดนางคุ้ม หรือจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ ก็คือเพจชื่อว่าโรงเรียนวัดนางคุ้มนะครับ หรืออีกเพจของครูก็คือเพจครูแอ้มนะครับ นักเรียนสามารถรับชมวิดีโอ on demand เหล่านี้ได้นะครับ แล้วพบกันครับ
ในส่วนของอำนาจตุลาการนะครับอำนาจตุลาการนี้ผู้ที่ใช้ก็คือศาลนะครับศาลในประเทศไทยจะแบ่งทั้งหมดเป็น4ประเภทนะครับประเภทแรกคือศาลรัฐธรรมนูญ2คือศาลยุติธรรม3คือศาลปกครองและ4คือศาลทหารนะครับ ทีนี้มาดูนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะประกอบไปด้วยประธานศาลรัฐธรรมนูญ1คนแล้วก็ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับตามจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับซึ่งพระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งโดยมีคุณสมบัตินะครับวาระการดำรงตำแหน่งตลอดจนอำนาจที่ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ นะครับบทบาทหน้าที่ของ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็วินิจฉัยนะครับ กรณีที่มีความขัดแย้งนะครับเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่าง รัฐสภาและคณะรัฐมนตรีหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่ศาลนะครับตั้งแต่2องค์กรขึ้นไป นะครับถัดมาวินิจฉัยกรณีที่บทบัญญัติแห่งกฎหมายใดหรือกฎ หรือกระบวนการตามกฎหมายขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ 3นะครับวินิจฉัยหนังสือสนธิสัญญาใดต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อนหรือไม่ นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของศาลยุติธรรมนะครับศาลยุติธรรมเนี่ยก็จะมีอำนาจพิจารณาคดีทั้งปวงยกเว้นคดีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้อยู่ในอำนาจของศาลอื่น นะครับซึ่งระบบศาลยุติธรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น3ชั้นนะครับก็คือชั้นแรกคือศาลชั้นต้นนะครับจะเป็นศาลที่ทำหน้าที่รับพิจารณาคดีในเบื้องต้นทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาและคดีพิเศษนะครับโดยแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือศาลชั้นต้นในกรุงเทพมหานคร นะครับ ศาลแพ่งศาลอาญาศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งธนบุรีนะครับศาลแขวงต่างๆศาลจังหวัดมีนบุรีศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับศาลภาษีอากรกลางศาลแรงงานกลางศาลทรัพย์สินทางปัญญานะครับถัดมาก็จะเป็นศาลชั้นต้นในจังหวัดต่างๆเช่นศาลจังหวัดศาลแขวงศาลเยาวชนครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับถัดมาในส่วนที่2ก็คือศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เนี่ยจะเป็นศาลที่มีอำนาจหน้าที่พิจารณาคดีที่ฝ่ายโจทก์หรือจำเลยอุทธรณ์คำพิพากษานะครับคำสั่งของศาลชั้นต้นนะครับและสุดท้ายศาลฎีกาถือว่าเป็นศาลสูงสุดมีอำนาจพิจารณาคดีที่ฝ่ายโจทก์หรือจำเลยขอฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์นะครับคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยจะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับทุกฝ่ายจะต้องเคารพและปฏิบัติตามโดยไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเรามีเรื่องราวทั้งคดีแพ่งหรือคดีอาญาและขึ้นศาล ศาลชั้นต้นตัดสินปรากฏว่าเราเป็นฝ่ายที่เหมือนเรามองว่าเราเสียเปรียบ นะครับเราเป็นฝ่ายโจทก์แต่เหมือนเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเพียงพอนะครับหรือเราเป็นฝ่ายจำเลยเรารู้สึกเฮ้ยฉันไม่ได้ผิดร้ายแรงขนาดนั้นเราก็ยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาไปศาลอุทธรณ์นะครับและศาลนั้นถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วปรากฏคำตัดสินยังคงเดิมอยู่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสีย รู้สึกว่าเอ้ยฉันยังไม่ได้รับความยุติธรรมนะเราก็ยื่นอุทธรณ์ไปศาลฎีกานะครับและถ้าศาลฎีกาตัดสินแล้วก็ถือว่าให้เป็นที่สิ้นสุด ศาลปกครองนะครับศาลปกครองเป็นองค์กรตุลาการนะครับที่มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยนะครับชี้ขาดข้อพิพาทการปกครองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าคดีปกครองนะครับส่วนใหญ่แล้วคดีพิพาทนะครับเรื่องของหน่วยงานรัฐ ที่เรียกว่าหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐนะครับอันเนื่องมาจากการใช้อำนาจ นะครับหรือการทำกิจการของรัฐ นะครับทีนี้มาดูว่าในกรณีข้อพิพาทของระหว่างหน่วยงานปกครองหรือเจ้าหน้าที่หรือรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเองเนี่ยอันเนื่องมาจากการใช้อำนาจเนี่ยมันก็ต้องมาตัดสินกันที่ศาลปกครองนะครับเอาง่ายๆว่าจะไม่ใช่เรื่องของประชาชนทั่วไปแต่จะเป็นเรื่องของหน่วยงานรัฐกับหน่วยงานรัฐ นะครับศาลปกครองเนี่ยก็แบ่งเป็น2ชั้นนะครับก็คือศาลปกครองชั้นต้น กับศาลปกครองสูงสุดนะครับ ศาลทหารนะครับศาลทหารเนี่ยก็จะมีอำนาจพิเศษหน่อยก็คือจะพิจารณาคดีอาญาของผู้ที่ดำรงตำแหน่งนะครับทหาร นะครับนี้ศาลทหารเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปก็จะได้ เข้านะครับศาลทหารเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าจะต้องตัดสินนะครับคดีเกี่ยวกับผู้ที่ มียศมีตำแหน่งในทางราชการของการเป็นทหาร นะครับ ทีนี้มาดูแผนผังนะครับนี่คือแผนผังของการ แบ่งแยกการใช้อำนาจนะครับมาดูว่าถึงแม้ว่าฝ่ายนิติบัญญัตินะครับจะเป็นคนออกกฎหมาย แต่ฝ่ายบริหารเองนะครับก็จะมีหน้าที่บังคับใช้และเสนอร่างกฎหมาย นะครับถัดมาฝ่ายตุลาการเองก็มีหน้าที่ตรวจสอบการออกกฎหมายเพราะฉะนั้น ทั้ง3ฝ่ายนะครับจะต้องมีความเกี่ยวข้องกันมีการคานอำนาจซึ่งกันและกัน นะครับการถ่วงดุลอำนาจอธิปไตยอย่างที่ครูได้พูดไปคร่าวๆแล้วว่าการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเองก็สามารถที่จะถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารถ่วงดุลฝ่ายตุลาการกับการบริหารก็สามารถถ่วงดุลอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการและกับการอีกอย่างตุลาการก็สามารถที่จะถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับทีนี้มาดูแนวทางในการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของเรานะครับ ที่มาดูนะครับประชาชนเนี่ยในเมื่อได้สิทธิเสรีภาพตามกฎหมายเองเราก็ต้องมาดูว่าเราจะปฏิบัติตามแนวทางนี้อย่างไร อันแรกเลยนะครับเราต้องเคารพสิทธิ ของกันและกันอันนี้ครูแอมพูดบ่อยมากในเรื่องของการเคารพสิทธิของกันและกันไม่ ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น นะครับทีนี้เมื่อเรารู้จักแล้วเรารู้ว่าเรามีสิทธิอะไรเรารู้คนอื่นเขามีสิทธิอะไรเราก็ต้องใช้สิทธินะในเมื่อเรามีเราก็ต้องใช้สิทธิของตนเองแล้วก็สามารถแนะนำผู้อื่นรู้จักใช้สิทธิของตนเองได้ นะครับ 3. ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญกำหนด นะครับรวมถึงต้องให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐและภาคร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐเอกชนนะครับเพื่อคุ้มครองสิทธิของมนุษยชน ถัดมานะครับจาก4ข้อที่พูดไปนะครับเมื่อเรามีทั้ง4ข้อที่ผ่านมานะครับเราก็เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ปลูกฝังแนวคิดนี้ให้แก่คนในชุมชนนะครับรวมถึงถ้าเรามีครอบครัวเราก็ควรที่จะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะครับเพื่อสังคมชุมชนนะครับทุกคนในสังคมชุมชนเนี่ยสามารถที่ปฏิบัติตามสารภาพบทบาทหน้าที่ที่ตนเองพึงกระทำ นะครับรวมถึงการปฏิบัติตามบทบาทตามหน้าที่ รวมถึงให้ความร่วมมือหรือมีส่วนร่วมอันนี้ก็ถือว่าครูแอมบอกไปแล้วว่า ถือว่าเป็นหลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ชั้นม.1 มาดูในส่วนของเรื่องกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลนะครับ ความสำคัญของกฎหมายในการคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลนะครับเอาง่ายๆเลยถ้าเราเป็นเด็กนะครับเราก็จะมีกฎหมายในการคุ้มครองเราในการที่เราเป็นเด็ก นะครับรวมถึงความสำคัญของกฎหมายเนี่ย ก็ยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาคุณภาพประชาชนชาวไทยในเรื่องของการศึกษาหรือตามสิทธิที่พึงได้รับรวมถึงข้อมูลข่าวสารการบริโภคสินค้าและบริการพวกนี้เองก็มีกฎหมายคุ้มครองหรือการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ หรือความสำคัญของกฎหมายเนี่ยก็คือทำให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองนะครับได้รับสิทธิพึงที่ได้รับตามกฎหมายไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ นะครับรวมถึงประชาชนก็ได้รับการคุ้มครองทรัพย์สินของตนเอง นะครับประชาชนสามารถที่ใช้ทรัพย์สินของตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่า นะครับและที่สำคัญเลยก็คือทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยในการดำรงชีวิตไม่ได้รู้สึกว่ากฎหมายเนี่ยมันพิกลพิการหรือว่าทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตนะครับนั่นคือความสำคัญของกฎหมายที่ถูกต้องเนาะ มาในส่วนของกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลที่สำคัญ การคุ้มครองสิทธิของบุคคลนั้นถือว่าเป็นเครื่องมือของรัฐที่สำคัญมากนะครับรัฐไหนถ้าล้มเหลวเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มันให้ความเป็น ปกติสุขแก่ประชาชนไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้ารัฐไหนที่ให้คุ้มครองสิทธิของบุคคล ได้ดีนะครับก็จะดูว่ามันก็จะเป็นมาตรฐานในการให้ความคุ้มครองสิทธิของบุคคลไม่เกิดการเลือกปฏิบัติไม่เกิดมาตรฐาน2มาตรฐานไม่เกิดกลุ่มคนที่เรียกว่าอภิสิทธิชน นะครับถัดมาในส่วนข้อถัดมาก็คือเพื่อเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขบ้านเมืองก็จะไม่มีปัญหาไม่มีความขัดแย้งไม่มีการก่อวอร์ดอะไรนะครับแต่ถ้ารัฐล้มเหลวนั่นก็คือความผิดของรัฐนะครับถัดมาในเรื่องของการ คุ้มครองนะครับกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิของบุคคลที่ควรรู้ก็คือกฎหมายคุ้มครองเด็กกฎหมายคุ้มครองการศึกษากฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคและกฎหมายลิขสิทธิ์ ในส่วนของกฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ยเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพ.ศ. 2546เนี่ยหมายความว่าบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสหมายความว่าถ้าสมมติ เด็กหญิงกกับเด็กชายก นะครับเกิด ไปมีสัมพันธ์กันแล้วเกิดท้อง นะครับก็จะถูก จับแต่งงานทั้งที่อายุยังไม่ถึง18เนี่ยก็ถือเป็นการบรรลุนิติภาวะโดยการสมรสนะครับหลักการสำคัญเกี่ยวกับสิทธิเด็กก็คือเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กนะครับไม่เลือกปฏิบัติ นะยอมรับนับถืออำนาจของ ผู้ปกครองบิดามารดานะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดเราก็ต้องยอมรับอำนาจในการปกครองของเขา รวมถึงแทรกแซงอำนาจของปกครองได้โดยอำนาจเราต้องเข้าไปแทรกแซงในกรณีเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดของเด็กนะครับ บทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองที่มีต่อเด็กนะครับก็คือต้องให้การดูการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน นะครับแล้วก็ต้องให้การพัฒนา ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานของกฎกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งการศึกษาภาคบังคับของไทยก็คือม.3 นะครับ ถัดมาเรื่องของคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กที่อยู่ในการดูแลของเราเนี่ยไม่ให้ตกในภาวะอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจไม่ทอดทิ้งเด็ก นะครับไว้ในสถานเลี้ยงเด็กหรือว่าสถานพยาบาลหรือว่ากับบุคคลอื่นหรือ รับจ้างเลี้ยงเด็กนะครับหรือสถานที่สาธารณะก็ไม่สามารถทำได้ ไม่ละทิ้งเด็กไว้ณสถานที่ใดๆที่ไม่ได้มีการป้องกันดูแลสวัสดิภาพและการเลี้ยงดูที่เหมาะสมไม่จงใจหรือละเลยนะครับในการให้สิ่งจำเป็นแก่การดำรงชีวิตและสุขภาพอนามัยนะครับที่มันจำเป็นต่อเด็ก แล้วก็ไม่ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะของการขัดขวางการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการเด็กนะครับ ไม่ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะการเป็นเลี้ยงการเลี้ยงดูโดยมิชอบนะครับ บทบาทหน้าที่ของรัฐก็คุ้มครองสวัสดิภาพนะครับให้อยู่ในเขตความรับผิดชอบของเด็ก นะรวมถึงดูแลตรวจสอบสถานรับเลี้ยงเด็กสถานแรกรับนะครับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพสถานพัฒนาฟื้นฟูเหล่านี้นะครับ ประเภทเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์นะครับก็จะมีทั้งหมด8ประเภท ประเภทแรกคือเด็กเร่ร่อนหรือเด็กกำพร้า ประเภทที่2คือเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือพลัดหลง 3คือเด็กที่ผู้ปกครองไม่สามารถเลี้ยงดูได้ เช่นถูกจำคุกพิการทุพพลภาพเจ็บป่วย นะครับ เด็กพิการคือประเภทที่4 เด็กที่5ประเภทที่5ก็คือเด็กที่ผู้ปกครองมีพฤติกรรมหรือประกอบอาชีพไม่เหมาะสม อาจจะส่งผลต่อด้านร่างกายและจิตใจของเด็กที่อยู่ในความดูแล 6 เด็กที่อยู่ในสภาพที่ยากลำบาก ครับ 7 เด็กที่รับการเลี้ยงดูโดยมิชอบนะครับ หรือถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำที่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ หรือถูกทารุณกรรม นะครับ และ8เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการสงเคราะห์ตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง ประเภทของเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพก็คือเด็ก
ที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดแล้วก็เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพไว้ตามที่กฎ
ที่ถูกทารุณกรรม เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด
แล้วก็เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพไว้ตามที่กฎ
กำหนดไว้ในกฎกระทรวง ครับ
กระทรวง
มาตรการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนะครับ และนักศึกษา นะครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยนักเรียนหมายถึงเด็กซึ่งกำลังเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาทั้งประเภทสามัญและก็อาชีวะทั้งของรัฐและเอกชน นักศึกษาหมายถึงเด็กที่กำลังเรียนหรือศึกษาระดับอุดมศึกษา หรือเทียบเท่าในสถานศึกษาของรัฐและเอกชน เพราะฉะนั้นตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก 246 นะครับ ก็ได้กำหนดมาตรการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาไว้ดังนี้นะครับ หน้าที่ของโรงเรียนและสถานศึกษาจะต้องมีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนวให้คำปรึกษาฝึกอบรมแก่นักเรียนและผู้ปกครอง รวมถึงหน้าที่ของนักเรียนและนักศึกษาเองจะต้องประพฤติปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนหรือสถานศึกษา นะครับกฎหมายถัดมาเป็นในส่วนของ